จริงๆแล้วละครที่เจนนี่เป็นผู้จัดร่วมกับไฮโซอีกคนหนึ่งเนี่ยแม่เป้ยเนี่ยเขาเล่นไปแล้วด้วยนะ เปิดกองถ่ายทำไปแล้ว ต้องเล่นประมาณ 3-4 คิว คราวนี้เขาก็ไปสืบมาว่าเอ๊ะ ในกองละครเนี่ยเขาบอกยังไงบ้าง ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยที่เห็นแม่เป้ยเล่นไม่เยอะไม่แยะเนี่ยเพราะว่าเป็นนักแสดงรับเชิญเท่านั้นนะคะ แต่พออยู่ๆจะให้เพิ่มบทและแม่เป้ยบอกว่ามันไม่ได้ ก็เงียบกันไปซะอย่างนั้นนะคะ ซึ่งคำว่าเปลี่ยนตัวเนี่ยแม่เป้ยจะเลยถามกลับไปว่า สรุปจะเปลี่ยนไหมจะเอายังไง คือมันก็ถ่ายมาเกือบจะจบและเหลือซีนสุดท้ายเท่านั้นเอง ซึ่งทางผู้กำกับทีมงานผู้จัดนะคะ ก็บอกว่า เงียบไปบอกเดี๋ยวไปปรึกษากันก่อนแล้วก็เงียบๆไป ซึ่งตัวเองก็บอกว่าเครียดถามไปแล้วไม่มีคำตอบ ซึ่งถามว่าทำไมอยู่ๆมาระเบิดตุ้มวันนั้น เพราะแม่เป้ยบอกว่า มีดาราคนหนึ่งเดินเข้ามาถามเธอว่า อ้าวได้ข่าวว่าถูกเอาออกจากละครแล้วนี่ แม่เป้ยก็ช็อกจ้า ซึ่งมันก็บังเอิญบังเอิญนะ ดาราผู้หญิงที่เดินเข้ามาถามเนี่ย บอกว่าเขาทาบทามหนูมาเองค่ะแม่ บอกว่าจะให้หนูไปเล่นแทนแม่ แต่หนูยังไม่ได้ตอบรับอะไรนะโอ้โหมันแรงตรงนี้ เจอเข้ากับตัวเลย แม่เป้ยก็เลยแบบปึงปังปึงปังอย่างที่เห็นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีตัวละครเพิ่มขึ้นมาแล้วก็คือหนึ่งนักแสดงหญิงตัวย่ออลขอนอว้าย คุณมาจะเป็นอุ้มอ้อมอะไรหรือเปล่า อันนี้แอดก็ไม่รู้แต่แบบอลขอนออุ้ยมันตรงเป๊ะเลยทีเดียว